สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับช่องหำเปียกซาวคอกซิ่งไทยแลนด์นะครับ วันนี้เราจะพามาดูปัญหาของ SCV นะครับ หรือว่า SCV พังนะครับ กับเจ้า isuzu All New 3000 Blue Power นะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ ว่าทำไมเราถึงแน่ใจว่า SCV พัง เราไปดูกันเลยครับ เสียงเครื่องเดินไม่เรียบนะครับ เครื่องสะดุด Engine Show นะครับ เราจะใช้เครื่องมือมาตรฐานในการวัดนะครับ Smart Gauge ครับผม เรามาลองเช็คโค้ดดูนะครับ p0192 นะครับ ก็คือว่าแรงดันน้ำมันท้ายรางต่ำนะครับผม เรามาลองเคลียร์โค้ดกันดูนะครับ เคลียร์โค้ดแล้วนะครับผม engine ไม่ออกนะครับ เรามาลองเคลียร์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ engine ไม่ออกนะครับ เรามาดูอาการเครื่องเคกนะครับ ซึ่ง SCV นะครับของรถ isuzu All New 3000 Blue Power นะครับ ซึ่ง SCV isuzu All New 3000 Blue Power นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับผม มองเห็นเด่นชัดเลยนะครับ อยู่หลังคอมแอร์นะครับอยู่ข้างใต้ครับผม ไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านะครับไม่น่าจะเห็น เพราะว่าใช้โทรศัพท์ในการถ่ายทำนะครับ เดี๋ยวเราจะถอด scv ออกมาดูนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ได้ขันน็อตของ scv ออกมาแล้วครับ ต้องถอดล้อฝั่งซ้ายครับถึงจะ ขันออกง่าย นี่ครับ scv อยู่ตรงนี้นะครับผมขันน็อตออกเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราจะดึง SC ออกมาดูนะครับ ขยับใช้แรงขยับนิดนึงครับขยับดึงถอยหลังอย่างเดียวนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ ดำ เป็นมีรอยดำไม่ไหม้นะครับ เนื่องจาก น้ำมันที่ไม่ได้คุณภาพนะครับ นี่ครับรูดรอยดำเลยครับ เนี่ยครับ แล้วก็ตัวใหม่ เราซื้อมาแล้วนะครับ ตัวใหม่ซื้อมาแล้ว เป็น รหัสนี้นะครับ เนี่ยครับ รหัส แล้วก็ มาดูในกล่องกันนะครับ มีพวกน็อต มีน็อต แล้วก็มีประเก็น แล้วก็รองแผ่นรองอะไรต่างๆครับ แล้วก็ เอามาเทียบดูนะครับตัวเก่ากับตัวใหม่ ตัวเท่ากันไหม ตัวเท่ากันครับ อะไรเหมือนกันเป๊ะ แล้วก็เราจะ อันนี้เป็น สำหรับตัวสั้นที่ใช้ตัวยาวนะครับ จะมีอะแดปเตอร์ให้ มีอะแดปเตอร์ให้นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันอีกนะครับว่าจะหายไหม ตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยน scv ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ ขันน็อตแน่นแล้วนะครับผมแล้วก็ เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนสตาร์ทเครื่องอย่าลืมแยกน้ำมันด้วยนะครับผม อย่าลืมแยกน้ำมันด้วยนะครับ แยกให้แข็งที่สุดเลยนะครับ แยกน้ำมันให้แข็งที่สุดเลยนะครับ พอเราแยกเสร็จแล้วแล้วก็ มาสตาร์ทรถดูกันนะครับ ว่ามันจะหายหรือเปล่า บีบกุญแจมาที่ on นะครับ ใช้เครื่องมือมาตรฐานในการลบนะครับ ไม่ทราบว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ ติดแล้วนะครับผม เอาเรามาเช็คโค้ดดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โค้ดยังขึ้นเหมือนเดิมนะครับผม แล้วเรากดตกลงครับผม ก็กดเคลียร์นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเคลียร์โค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เรามาสตาร์ทดูเลยครับ ตอนนี้น้ำมันยัง ไม่ลงไปเลี้ยงที่ปั๊มนะครับ เราสตาร์ทใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปลง แยกน้ำมันเพิ่มนะครับ เดี๋ยวให้น้ำมันไปเลี้ยงที่ ปั๊มจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงก่อนนะครับ ตอนนี้แยกน้ำมันขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับผม สตาร์ทเป็นปกตินะครับ หลังจาก ทดลองขับมา1วันเต็มๆนะครับผม ก็ไม่มีปัญหาอะไรตามมานะครับผม ใครที่เจอปัญหาโค้ดนี้นะครับ p0192 นะครับ ก็ลองเช็คดูที่ เซ็นเซอร์ท้ายรางกับ scv นะครับ ลองเปลี่ยน2ตัวนี้ก่อนนะครับ เปลี่ยนไล่มาจาก ถ้าเรามีทุนทรัพย์ครับ เปลี่ยนไล่มาจากเซ็นเซอร์ท้ายรางนะครับผม ถ้าเซ็นเซอร์ท้ายรางไม่หาย ก็ลองเปลี่ยน scv ดูนะครับผม ถ้า scv ไม่หายกับเซ็นเซอร์ท้ายรางไม่หายแน่นอนครับผม ปั๊มคุณมีปัญหาแน่ๆครับ เรา ลองสตาร์ทดูนะครับ โอเคครับผมก็ หายเป็นปกตินะครับ หายเป็นปกติแล้วเหยียบก็ รอบขึ้นปกตินะครับผม ไม่มี ไฟ engine ใดๆโชว์นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ ขอ จบเพียงเท่านี้ครับ ฝากไว้เป็นวิทยาทานนะครับสำหรับรถใครที่เจอปัญหาในโค้ดนี้นะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม